สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางลาวสามัคคี VIP มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามเนาะขอบคุณมากๆนะคะ เราสรุปผลกันนะคะ ค่อยไปรับชมแนวทางวันที่ 29 กันเนาะ738 นะคะ 738 เข้าที่เด่น 3 นะคะ ส่วน 38 น่าจะหลุดไปนะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าเฉพาะเด่น 3 เนาะ ส่วนล่าง 47 นะคะ เด่น 4 มาวิ่งรูดที่ 4 เนาะ ใครหยิบยก 4 เข้าไปวิ่งรูดบ้างเอ่ย หรือใครจับ 4 ไปจับกับ 7 บ้างเอ่ยเนาะเพื่อนๆจ๋า7 มาทั้งบนและล่างเลยเนาะ แต่สูตรการคำนวณเมื่อวานนี้ไม่มี 7 เนาะเพื่อนๆจ๋าแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เราเข้าเฉพาะ 4วิ่งรูด 4 นะคะ เด่น 4 วิ่งรูด 4 เนาะตัวเจาะเราหลุดไปนะคะ มาถูกทางแต่เจาะไม่เข้าเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะเดี๋ยวเราตามต่อกันนะคะ วันนี้ลาวพัฒนาก็ออกเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านเนาะ ทุกแนวเลยเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ วันที่ 29 นะคะ 29/11/64 นะ เดี๋ยวเราตามต่อนะคะ ตัวเด่นนะคะลาวสามัคคี VIP เนาะ ตัวเด่นมีเด่น 0 นะคะ เด่น 2 เด่น 6 และเด่น 8 นะคะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะ แอดขอไปที่ 0 นะคะ 0 นะเพื่อนๆจ๋า 0 และ 2 นะคะ ส่วนตัวเจาะเนาะตัวเจาะนะคะ 03 06 08 นะคะ 2882 2992 2772 นะคะ ชุดกันนะคะ 9 93 9 5 5 8 แล้วก็ 5 3 นะคะ ชอบค่อยตามเนาะเพื่อนจ๋าชอบค่อยตามนะคะ 03 นะคะ ตัวนี้เนาะ 06 29 นะคะ และ 2772 นะคะ ส่วนชุดกันเนาะแอดเข้าไปที่ 9339 นะคะ 5885 นะคะ ใครชอบตัวไหนตามตัวนั้นเนาะเพื่อนๆจ๋าตัวเลขเราก็มีแค่นี้เนาะเพื่อนๆจ๋าใครไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวเด่นนะคะ ไปจับกับตัวเลขที่ชื่นชอบได้เลยนะคะ อย่าลืมเนาะทุกครั้งต้องไปกลับนะคะ 6 และ 9 ตัวเดียวกันจ้า ก็ขอให้ทุกท่านหยิบยกตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยไม่ว่ากันนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีและกัน เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ